รู้ไหม ทำไมแก๊สน้ำตาถึงใช้ในสงครามไม่ได้ แต่ใช้กับประชาชนได้ เป็นคำถามที่หลาย ๆ คนสงสัยกัน ในวันนี้หมีน้อยอยากเล่าจะมาเล่าให้ฟัง การห้ามใช้แก๊สน้ำตาในสงคราม ไม่ได้ตัดสินจากคำถามว่ามันฆ่าคนได้ไหม แต่ตัดสินจากคำถามที่ลึกกว่านั้นคือ มันถูกใช้ในบริบทแบบไหน ในสายตาของกฎหมายระหว่างประเทศ แก๊สน้ำตาไม่ใช่แค่อุปกรณ์ควบคุมฝูงชน แต่มันถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มของอาวุธเคมี ในหมวดที่เรียกว่า Riot Control Agents หรือสารควบคุมจลาจล และนี่คือจุดแตกหักสำคัญที่ทำให้หลายคนสับสน ภายใต้อนุสัญญาอาวุธเคมีปี หนึ่งเก้าเก้าสาม หรือที่เรียกว่า ซี ดับเบิลยู ซี ซึ่งมีประเทศเข้าร่วมเกือบทั้งโลก รวมถึงประเทศไทย กฎหมายระบุชัดเจนว่า ห้ามใช้สารควบคุมจลาจลเป็นวิธีการทำสงครามโดยเด็ดขาด คำว่าวิธีการทำสงคราม ไม่ใช่คำสวยหรูทางกฎหมาย แต่มันหมายถึง อาวุธหรือวิธีใดก็ตามที่ถูกใช้เพื่อเอาชนะศัตรูในสนามรบ ทันทีที่แก๊สน้ำตาถูกใช้ในบริบทนั้น มันจะไม่ถูกมองว่าเป็นของเบาอีกต่อไป แต่มันจะถูกยกระดับสถานะไปอยู่ในกลุ่มเดียวกับอาวุธเคมีชนิดอื่น ไม่ว่าผลของมันจะร้ายแรงแค่ไหนก็ตาม แต่ในกฎหมายฉบับเดียวกันนี้เอง กลับมีรอยแยกทางกฎหมายที่สำคัญมาก ซี ดับเบิลยู ซี ระบุข้อยกเว้นไว้ชัดเจนว่า สามารถใช้สารควบคุมจลาจลได้ เพื่อวัตถุประสงค์ของการบังคับใช้กฎหมายภายในประเทศ รวมถึงการควบคุมหรือสลายการชุมนุม นี่คือเหตุผลที่ตำรวจในหลายประเทศ สามารถใช้แก๊สน้ำตากับประชาชนได้อย่างถูกกฎหมาย ในขณะที่ทหารแม้จะถืออาวุธหนักกว่ามาก กลับไม่สามารถใช้แก๊สน้ำตาในสนามรบได้เลย พูดให้เข้าใจง่ายคือ กฎหมายไม่ได้ตัดสินจากตัวอาวุธ แต่ตัดสินจากบริบทของการใช้งาน เมื่อมันถูกใช้เพื่อรักษากฎหมาย มันถูกมองว่าเป็นทางเลือกที่รุนแรงน้อยกว่าการยิงกระสุนจริง แต่เมื่อมันถูกใช้เพื่อเอาชนะศัตรู มันจะกลายเป็นอาวุธต้องห้ามทันที และเส้นแบ่งนี้เองคือหัวใจของความซับซ้อนทั้งหมด ที่ทำให้แก๊สน้ำตาเป็นอาวุธที่ใช้กับประชาชนได้ แต่ใช้ในสงครามไม่ได้ ความเสี่ยงต่อการยกระดับสงคราม De-escalation risk นี่คือเหตุผลที่หลายฝ่ายมองว่า เป็นหัวใจของการห้ามใช้แก๊สน้ำตาในสงคราม และเป็นเหตุผลที่อันตรายกว่าประเด็นเรื่องความเป็นพิษเสียอีก สนามรบจริง ไม่ใช่ห้องทดลอง ไม่ใช่ห้องประชุม และไม่ใช่พื้นที่ที่ทุกคนมีข้อมูลครบถ้วน ในทางทหารมีคำหนึ่งที่ใช้กันเสมอคือ Fog of War หมอกแห่งสงคราม ซึ่งหมายถึงความสับสน ข้อมูลที่ขาดหาย และการตัดสินใจภายใต้เวลาที่บีบ ในสถานการณ์แบบนั้น ถ้ามีวัตถุระเบิดชนิดหนึ่งถูกยิงเข้ามา แล้วเกิดกลุ่มควันหรือแก๊สลอยไปตามลม ทหารที่อยู่ปลายทางไม่มีทางรู้ได้ทันทีว่า สิ่งที่ตนกำลังสูดเข้าไปคืออะไร มันอาจจะเป็นแค่แก๊สน้ำตา แต่ในสายตาของคนที่อยู่ในสนามรบ มันอาจจะเป็นแก๊สประสาทอย่างซาริน แก๊สมัสตาร์ด หรืออาวุธเคมีชนิดใดก็ตาม ที่เคยถูกใช้ฆ่าคนนับหมื่นในประวัติศาสตร์ และในสงคราม การรอให้แน่ใจอาจหมายถึงความตาย เมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเชื่อว่า ตนกำลังถูกโจมตีด้วยอาวุธเคมี สิ่งที่ตามมาไม่ใช่การตั้งคำถาม แต่คือการตัดสินใจโต้ตอบทันที เพื่อไม่ให้ตนตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบ ปัญหาคือ การโต้ตอบนั้นไม่ได้จำกัดอยู่แค่แก๊สน้ำตา ในทางยุทธศาสตร์ การโจมตีด้วยอาวุธเคมีถูกมองว่าเป็นการละเมิดเส้นต้องห้าม และเปิดสิทธิ์ให้ฝ่ายที่ถูกโจมตี สามารถใช้อาวุธเคมีที่ร้ายแรงที่สุดที่ตนมีอยู่ โดยชอบธรรม นั่นหมายถึงการใช้แก๊สน้ำตาเพียงครั้งเดียว อาจถูกตีความว่าเป็นสัญญาณเริ่มต้นของสงครามเคมีเต็มรูปแบบ จากการรบด้วยปืนและระเบิด อาจกลายเป็นการปล่อยสารพิษที่ไม่เลือกเป้าหมาย ไม่เลือกเวลา และไม่อาจควบคุมผลลัพธ์ได้ ประวัติศาสตร์สอนเรามาแล้วว่า สงครามเคมีแทบไม่เคยจบลงอย่างจำกัดวง มันมักจะลุกลามทำลายทั้งทหารและพลเรือน และทิ้งผลกระทบระยะยาวที่กินเวลาหลายสิบปีหลังสงครามจบลง นี่คือเหตุผลที่กฎหมายระหว่างประเทศ เลือกตัดไฟแต่ต้นลม ด้วยการห้ามใช้สารใดก็ตาม ที่อาจถูกเข้าใจผิดว่าเป็นอาวุธเคมี แม้มันจะดูเบา หรือไม่ถึงตายก็ตาม เพราะในสงคราม อาวุธที่อันตรายที่สุด ไม่ใช่อาวุธที่ฆ่าได้มากที่สุด แต่คืออาวุธที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเชื่อว่า ตนกำลังจะถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ และแก๊สน้ำตาก็อยู่ในกลุ่มอาวุธนั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หลักการเลือกเป้าหมาย The Principle of Distinction หนึ่งในเสาหลักที่สำคัญที่สุดของกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ คือหลักการที่เรียกว่าการแยกแยะ กฎหมายสงครามยอมรับว่าความรุนแรงหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ความรุนแรงนั้นต้องถูกจำกัดให้อยู่กับผู้ที่มีส่วนร่วมในการรบเท่านั้น พูดให้ตรงที่สุดคือ อาวุธใดก็ตามที่ถูกใช้ในสงคราม ต้องสามารถแยกได้ว่า ใครคือคู่รบ และใครคือพลเรือน ปัญหาของแก๊สน้ำตาคือ มันไม่เคยรู้ว่าเป้าหมายของมันคือใคร แก๊สน้ำตาไม่วิ่งเป็นเส้นตรง ไม่หยุดที่แนวหน้า ไม่สนกำแพง ไม่สนเขตปลอดภัย มันแพร่กระจายไปตามลม ตามอุณหภูมิ ตามภูมิประเทศ ในสนามรบจริง แนวทหารอาจอยู่ติดกับบ้านเรือน โรงพยาบาล หรือพื้นที่ที่มีพลเรือนหลบซ่อนอยู่ ต่อให้ความตั้งใจคือโจมตีเฉพาะกำลังทหารของฝ่ายตรงข้าม ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริง แทบไม่มีทางจำกัดอยู่แค่นั้น เด็ก คนชรา ผู้ป่วย หรือแม้แต่คนที่นอนอยู่ในหลุมหลบภัยล้วนรับผลกระทบโดยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการสู้รบเลย
ในมุมของกฎหมาย
อาวุธลักษณะนี้ถูกจัดเป็นอาวุธที่ไม่สามารถเลือกเป้าหมายได้ หรือ indiscriminate weapons และอาวุธที่ไม่สามารถเลือกเป้าหมายได้ คือสิ่งที่กฎหมายพยายามห้ามอย่างเข้มงวด นอกจากเรื่องการแยกแยะแล้ว ยังมีอีกหลักการหนึ่งที่ซ้อนทับอยู่ คือหลักการของการทุกข์ทรมานเกินจำเป็น แม้แก๊สน้ำตาจะถูกมองว่าไม่ถึงตายในทันที แต่มันก่อให้เกิดความเจ็บปวดอย่างรุนแรง การสำลัก การขาดอากาศ การสูญเสียการมองเห็นชั่วคราว และความตื่นตระหนกอย่างเฉียบพลัน ในบริบทของสงคราม อาการเหล่านี้ไม่ได้จบลงแค่ความทรมานทางร่างกาย ทหารที่ตาบอดชั่วคราว อาจถูกยิง อาจตกจากที่สูง อาจเหยียบกับระเบิด หรืออาจถูกทิ้งไว้โดยไม่มีใครช่วยเหลือ กล่าวได้ว่า แม้แก๊สน้ำตาจะไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อฆ่า แต่ผลลัพธ์ของมันในสนามรบ อาจนำไปสู่ความตาย หรือความพิการถาวรได้โดยง่าย นี่คือเหตุผลที่กฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ มองว่าแก๊สน้ำตาสร้างความทุกข์ทรมานที่ไม่สัดส่วนกับประโยชน์ทางทหารที่ได้รับ และเมื่ออาวุธหนึ่งทั้งไม่สามารถแยกเป้าหมายได้ และสร้างความทรมานเกินจำเป็น มันย่อมขัดกับหลักการพื้นฐานของอนุสัญญาเจนีวาโดยตรง นี่จึงเป็นอีกหนึ่งเหตุผลสำคัญที่ทำให้แก๊สน้ำตาไม่อาจถูกยอมรับในฐานะอาวุธของสงคราม แม้มันจะดูเบาแค่ไหนก็ตาม บทเรียนจากประวัติศาสตร์ กฎหมายระหว่างประเทศไม่ได้ถูกเขียนขึ้นจากจินตนาการ แต่มันถูกเขียนขึ้นจากศพ ความเจ็บปวด และความผิดพลาดที่มนุษย์ไม่อยากทำซ้ำอีกต่อไป หนึ่งในบทเรียนที่ชัดเจนที่สุด เริ่มต้นขึ้นในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ในช่วงแรกของสงคราม ยังไม่ใช่แก๊สพิษร้ายแรงอย่างที่เราคุ้นชื่อกันในเวลาต่อมา แต่มันคือแก๊สระคายเคือง รวมถึงแก๊สน้ำตาในยุคแรก ๆ ที่ถูกมองว่าเป็นอาวุธเบา ใช้เพื่อบีบให้ทหารฝ่ายตรงข้ามออกจากที่กำบัง เมื่อแก๊สถูกปล่อยเข้าไป ผลที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่การไล่ศัตรูออกมา แต่คือความตื่นตระหนก การสำลัก การเหยียบกัน และการเสียชีวิตโดยไม่ตั้งใจ จากจุดนั้น การแข่งขันพัฒนาอาวุธเคมีก็เริ่มต้นขึ้น จากแก๊สระคายเคือง ไปจนถึงแก๊สคลอรีน แก๊สฟอสจีน และในที่สุด แก๊สมัสตาร์ด สิ่งที่เริ่มจากอาวุธที่ไม่ถึงตาย ค่อยๆ กลายเป็นอาวุธที่ฆ่าชีวิตผู้คนนับแสน และทิ้งผู้พิการถาวรไว้อีกจำนวนมหาศาล บทเรียนของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งทำให้มนุษยชาติเริ่มตระหนักว่า การเปิดช่องให้ใช้สารเคมีใดในสงครามแม้เพียงเล็กน้อย อาจนำไปสู่เส้นทางที่ควบคุมไม่ได้ หลายสิบปีต่อมา บทเรียนนี้กลับมาอีกครั้งในสงครามเวียดนาม สหรัฐอเมริกาเคยใช้แก๊สน้ำตาประเภท ซี เอส Gas เพื่อบีบให้ทหารเวียดกงออกจากระบบอุโมงค์ใต้ดิน ซึ่งเป็นยุทธวิธีที่ฝ่ายสหรัฐมองว่าช่วยลดการสูญเสียของทหารตนเอง ในทางเทคนิค ซี เอส Gas ไม่ใช่แก๊สสังหาร แต่การใช้มันในพื้นที่ปิดอย่างอุโมงค์ทำให้ผลลัพธ์รุนแรงกว่าที่คาดไว้มาก เกิดอาการขาดอากาศ การหมดสติ และในบางกรณีนำไปสู่การเสียชีวิตได้ ที่สำคัญกว่านั้น การใช้แก๊สน้ำตาในบริบทของสงครามทำให้เส้นแบ่งระหว่างแก๊สเคมีเบา กับแก๊สเคมีร้ายแรงเริ่มเลือนหายไปอีกครั้ง เหตุการณ์นี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากนานาชาติ ในฐานะการละเมิดเจตนารมณ์ของพิธีเจนีวา แม้จะยังมีช่องว่างทางกฎหมายในขณะนั้นก็ตาม แรงกดดันจากสังคมโลก นักกฎหมาย นักสิทธิมนุษยชน และบทเรียนจากสนามรบจริง คือหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่นำไปสู่การผลักดันอนุสัญญาอาวุธเคมีปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ซึ่งปิดช่องว่างเหล่านั้นลงอย่างชัดเจน โดยการระบุว่าสารควบคุมจลาจลไม่อาจถูกใช้เป็นเครื่องมือของสงครามได้อีกต่อไป เพราะประวัติศาสตร์พิสูจน์มาแล้วว่า เมื่อมนุษย์เริ่มยอมให้มีอาวุธเคมีแบบเบาในสนามรบ มันแทบไม่เคยหยุดอยู่ตรงนั้น และกฎหมายระหว่างประเทศเลือกจะจดจำบทเรียนนี้ เพื่อไม่ให้โลกต้องเรียนรู้มันด้วยชีวิตของผู้คนอีกครั้ง พูดง่ายๆแล้วคือ การห้ามใช้แก๊สน้ำตาในสงคราม ไม่ใช่เพราะมันร้ายแรงที่สุด แต่เพราะมันคือจุดเริ่มต้นที่อันตรายที่สุด
กฎหมายระหว่างประเทศเลือกตัดไฟตั้งแต่ต้นลม ไม่เปิดช่อง ไม่เถียงว่าเบาหรือหนัก ไม่ต่อรองว่าแค่ชั่วคราวหรือไม่ถึงตาย เพราะทันทีที่โลกยอมรับว่า อาวุธเคมีบางชนิดสามารถใช้ได้ในสนามรบ เส้นแบ่งนั้นจะค่อยๆถูกผลักออกไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายไม่มีใครกล้าบอกได้อีกว่า อาวุธเคมีชนิดใดยังเป็นสิ่งที่ห้ามใช้ การห้ามอย่างเด็ดขาดจึงไม่ใช่ความสุดโต่ง แต่มันคือบทเรียนจากประวัติศาสตร์ ที่มนุษย์เลือกจะจำแทนที่จะต้องจ่ายด้วยชีวิตอีกครั้ง และนี่คือเหตุผลแท้จริงว่าทำไมในสงคราม แก๊สน้ำตาจึงไม่ควรถูกใช้เลยแม้เพียงครั้งเดียว